สวัสดีครับ ผมเบิร์ด น้ำทิพย์นะครับ วันนี้จะมาชม พระร่วง รางปืนหลังพระธาตุดอยสุเทพนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาชมกันนะครับ องค์นี้ก็จะเป็นพระกล่องเดิมเลยนะครับ แต่ว่าพิเศษคือองค์นี้จะเป็น กล่องใหญ่นะครับ ซึ่งจะไม่ค่อยพบเจอนะครับ ส่วนมากจะเป็นกล่องเล็กนะครับ ดูพระกันนะครับ อันนี้ได้มาจากคุณลุงท่านหนึ่งเก็บไว้นานมากนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ชมนะครับว่ามีความสวยยังไงนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ หยิบก่อน มาแล้วครับ องค์นี้จะเป็นพระผิวเดิม มีประหลอดนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าคราบประหลอดเดิมๆนะครับ ข้างหลัง จะเป็น พระธาตุ นูนนะครับ คราบขาวๆนี้น่าจะเป็น พวกแป้งเจิมหรือว่าน้ำมนต์ในพิธีนะครับ สวยมากองค์นี้นะครับ เดิมๆเลย นะครับ ขอบเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ กล่องก็จะเป็นกล่องใหญ่นะครับ ก็ไม่ ส่วนมากที่ปรากฏที่พบเจอก็จะเป็น กล่องเล็กนะครับ อันนี้จะเป็นกล่องใหญ่ นะครับ ลักษณะกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ